รอยยิ้มจากฟันน้ำนมซี่เล็กๆที่แข็งแรงของลูกคือความสุขของพ่อแม่ และฟันน้ำนมที่ดีจะทำให้ลูกมีพัฒนาการทางด้านร่างกายและสมองที่ดีด้วย
ลูกรักฟันดี ลูกรักฟันดี เริ่มที่ซี่แรก เริ่มที่ซี่แรก
เพราะฟันน้ำนมที่แข็งแรงจะช่วยให้พวกเขากินและบดเคี้ยวอาหารได้ดีได้รับสารอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของร่างกายดังนั้นอย่ารอที่จะดูแลแค่ฟันแท้ของลูกในอนาคต ต้องเริ่มดูแลตั้งแต่ฟันน้ำนมซี่แรกที่ขึ้น คุณพ่อคุณแม่ควรให้ความสำคัญกับการช่วยลูกแปรงฟันเพื่อความสะอาดที่ทั่วถึงและถูกวิธี เริ่มต้นจากการชักชวนลูกโดยน้ำเสียงที่สดใสถึงเวลาแห่งความสุขแล้ว
ซิริขามาแปรงฟันกันค่ะ
แปรงสีฟันของลูกควรเป็นแปรงสีฟันขนาดเล็กหน้าตัดตรงและมีขนอ่อนนุ่มใช้คู่กับยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์เพื่อป้องกันฟันผุ ถ้าลูกอายุหกเดือนถึงสองขวบให้แต้มยาสีฟันบางๆบนขนแปรง เมื่อลูกอายุ สองถึงหก ขวบให้เพิ่มปริมาณยาสีฟันเป็นขนาดเท่าเม็ดถั่วเขียว ให้ลูกนอนหนุนตักในตำแหน่งที่ สิบสองนาฬิกาใช้ขาโอบลูกไว้เพื่อให้ลูกอยู่ในท่าที่เหมาะสม ตรวจเช็คง่ายๆว่าฟันน้ำนมของลูกสะอาดหรือไม่ด้วยการตัดหลอดให้ปลายเป็นรูปสามเหลี่ยมแล้วขูดเบาๆบริเวณคอฟัน ฟันน้ำนมที่สะอาดต้องไม่มีคราบจุลินทรีย์สีขาวอมเหลืองเกาะอยู่ เมื่อเริ่มแปรงฟันให้คุณแม่ใช้มือและนิ้วที่สะอาดช่วยแหวกกระพุ้งแก้มของลูกอาจให้ลูกกัดฟันเพื่อให้แหวกกระพุ้งแก้มได้ง่ายขึ้น ใช้วิธีขยับแปรงไปมาสั้นๆในแนวนอนด้านละสิบครั้ง เริ่มจากฟันหน้าบนและล่าง ด้านใกล้ริมฝีปากและด้านใกล้ลิ้นเน้นพิเศษบริเวณคอฟัน ฟันกรามน้ำนมให้แปรงด้านบดเคี้ยว ด้านใกล้ลิ้น และใกล้แก้ม หลังจากแปรงครบทุกซี่ทุกด้านแล้วใช้ผ้าสะอาดชุ่มน้ำเช็ดฟองยาสีฟันออกเพื่อป้องกันลูกกลืนยาสีฟัน คุณพ่อคุณแม่อย่าลืมแปรงฟันให้ลูกเป็นประจำทุกวันนะครับเพราะว่า
ลูกรักฟันดีเริ่มที่ซี่แรก